<laughs> หันหน้าเบิ่งแว่ๆอยู่แท้ มันหนาว มันไม่อยากไปเหยียบหิมะมันหนาวอะ ไปพากันเล่นได้พากันเล่นเดี๋ยวมันมีดูตรงนี้ อุ้ยหนาว พุ่นน่ะมาค่าน้อยๆนั่น มาขี้น้อยๆดากหมาน่ะเบิ่งดู บ่หนาวติเออ ปาด แซ่แข็งกับของเขาเถอะเนาะ มาเฝ้าลูกชายแซ่แข็งกับของแล้วเนี่ย หนาวคักหนาวแน่ พี่น้องพี่น้องเบิ่งมันหงายท้องพุ่นน่ะพุ่น ออกบ้านแล้วพี่น้องเที่ยงคืนก็ฮ้องเด้ ฮ้องจิบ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  อุดอิดอุดอิดนะ อยากออกบ้านบัดนี้ข่อยก็ฮ้องท่วมมัน ลั่นป่าอยู่พี่น้อง <laughs> เมื่อคืนจักว่าเสียงอีหยังเนาะอัน ต้นไม้ก็ลั่นพัวเปียพัวเปียอยู่ข่อยก็มาเอาหมาไหม เที่ยงคืนน่ะพี่น้องคิดเบิ่งข่อยก็ย้านจักหน่อยอยู่เด้ มันเสียงอีหยัง มาอุ้มมันมันอุ้มมันมันก็แฮงแล่นหนีพี่น้องหมาข่อยน่ะ แล่นเข้าในป่าพุ่น อันพูนพุ่นพุ่นอยู่ท้ายพุ่นน่ะมองที่มีหัวสุดหัวพุ่นนะ แล่นไปแม่สิไปจับคือเด็กน้อยนะพี่น้องแม่สิจับแล่นจับแล่นไล่กันว่าซั่น เงือดไหลทำอะไรนะไอ้หมีขาว ไม่หนาวหรือไง พอทำเมื่อวานนี่แม่ก็เผาขยะบ่หันบ่ทันได้เก็บขวดเก็บหยังอยู่ มันหนาวพี่น้อง แต่ว่ามันก็อัน พ่อใหญ่นี่พ่อจะเป็นบ้าบ่จะไปเผาให้หยังโอ๊ยให้ข้อยเผาโลดข่อยมีความสุขว่าข่อยหนาว แต่เทียมมันได้อายอุ่นอันส่งต่ออันพวกกระรอกกระแลกแถวนี้เนี่ย มันก็บ่พอสิอุ่นย้อนดอกแต่ว่าหั่น สมกองใหญ่ๆหั่นนะพี่น้อง ความรู้สึกเฮาเนาะ ข่อยซังความหนาว อันนี้ใส่เสื้อขนสัตว์อย่างใหญ่เลยเมื่อคืนห่มทั้งผ้าห่ม บัดนี้ผ้าอันผ้าห่มล้มคุบอุ้มหมานะพี่น้อง มันบ่เข้าบ้านเฮาก็ต้องอุ้มเอามันนั่นแหละพี่น้อง แจ็ค แจ็ค เล่นอะไรอะลูก หืมไม่สงสารแม่เหรอแม่มาเฝ้าหนูนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นขุดเด้พี่น้องเพิ่นขุดอันขุดหม่องเล่นเพิ่นน่ะ มา ไปมานี่มานี่มาเร็ว แจ็คเร็ว อันนี้เร็วเร็วเร็วมีแต่ห้อยหมาไปน่ะ ไปเบิ่งหมองหันด้วย ผู้ใดล่ะมาสาดอันสไปอยู่นี่หึสาดสไปสาดโคกอยู่นี่ฮะ เย่าใครวะ พุ่นนั่นอยู่หม่องลุบๆอ่ำงางนั่นพี่น้องพุ่นเนี่ย เป็นบวกได้อยู่หั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ พื้นที่ว่างเปล่าเห็นบ่ เฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์เลยพี่น้อง นี่ก็คือสาเหตุว่า เอาไว้แต่เก็บเห็ดซื่อๆ พ่อใหญ่นี่ว่าป๊าด ตั้งว่าเครื่อง มัน 10 กว่าไร่แม่นบ่พี่น้อง บัดนี้เฮาถิ่มไปประมาณ 5 ไร่นี่แหละพี่น้อง เฮาได้ใช้งาน 2 ไร่ เออ มัน 10 กว่าไร่นั่นเนาะ <coughs> 2 ไร่ 2 ไร่พื้นที่อันปลูกผักมานี่หั่นน่ะ บัดนี้ก็มาฮอดเฮือนนี่ก็ 5 ไร่ ไม่หลังจากนี้ไปนี่ก็ 5 ไร่ เกือบ 6 ไร่ 6 ไร่ เออ นั่นล่ะ มันก็เป็นเปล่าประโยชน์อะพี่น้อง ก็สิว่า เออ ปรับปรุงใหม่แล้วก็เฮาก็สิขายหั้นนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาพี่น้อง พ่อใหญ่บ่ได้หยุดซุมื้อพี่น้อง เพิ่นยังทำงานยังไม่เกษียณเนาะ เออ เฮาก็เฮ็ดเท่าที่ลาวเฮ็ดได้ ก็ต้องใช้เวลา โอ้ย <laughs> ลูกชายข่อย เอ้า เอ้า บักหล่าแม่ ดุกดุย ดุกดุย เอา ดุกดุย ดุกดุย โอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้า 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 เพิ่นแล่นบ่ทันได้หันปานใดเด้อพี่น้อง อันขาหลังเพิ่นน่ะคือกระต่ายนี่นะ กระจุบกระจุบเอาเด้อเดี๋ยวนี้ แล่นบ่หันว่านั่น หิมะท่วมขาตะลิตุน <laughs> ตะลิตุนสาดหิมะท่วมขาเพิ่น เขาขี่ใส่หิมะ บ่ไปถ่ายเอาดอก ให้บักหล่าขี่ ไหนพี่ไปไหนอะพี่ ฮะ จ้าเด้ย พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่ง ขีดตะเวนขึ้นทางพุ้น โอ้ย หนาว แค่ 8 นาทีนี่ก็อัน แข็งแล้วพี่น้อง ก็แช่แข็งเนาะพี่น้อง เจ้าก็คิดเบิ่ง ก็ซ้ำว่าเอาปลามาแช่แข็ง อ้าว แม่ไม่เห็นหนู อ้าว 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 จอด แจก แม่มองไม่เห็นหนูลูก มานั่งตะถึงนั่นนี่ ขี่แล้วล่ะติลูก หึ ขี่สุดแล้วบ่ หึ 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 ไปขึ้นบ้านได้หรือยัง มาขึ้นบ้านฉันเร็ว โอ๊ย โอ๊ย แม่ก็สิล้ม ล้มหิมะพี่น้อง <laughs> ไปเดินไป เดินไปหาแม่ ก่อนแม่เลย พาบักหล่ามาขี่พี่น้อง ขี่แม่มันใส่หิมะเนี่ยแหละเนาะ จอด แจก ข้อยละเงิดเปิดเครื่องทำความอุ่น อุ่นอุ่นในบ้านน่ะ เบิดซุโตทั้งใต้ทั้งล่าง ชั้นใต้ดินเนาะ ก็ชั้นในห้องนอนห้องอิหยังชั้นเบิด แต่ว่าพี่น้องผู้ใดแปลก หมาตัวนี้มันฮ้อนบัดนี้ เขาบ่เอาเลยความอุ่นนี่พี่น้อง แม่ก็สิตาย แม่ก็พอสิตาย แล้วก็สัตว์อื่นเนาะ สัตว์แมวหลายตัว เขาก็หนาวกัน เพิ่นนี่บ่ได้พัดลมเพิ่นฮ้อง แต่พี่น้องฮ้อง นอนบ่ได้ฮ้อง เอ้า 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 พี่อะทำอะไรพี่ หืม พี่ทำอะไร ไปเลยไปหาพี่ลูก อ่ะ มาเล่น มาเล่น มาเล่นตกกระปรก ไป ไปขึ้นไปหาพี่เร็วๆ พี่ไปไหนพี่เอ้ย พี่เอ้ยพี่ พี่หนาวไหมพี่ หาพี่แจ็ค เอาหาพี่จอดเร็วๆ พี่จอดเอ้ย จอดเอ้ยพี่จอด โอ้ย ผู้ใดมาสร้างวีรกรรมไว้นี่พุ้นน่ะ เหลืองเออเฮอเลย พี่จอดนี่ต้องกินน้ำเยอะๆเลยนะนี่ลูก เยี่ยวเหลืองเลย มันก็บ่อยากน้ำ มันหนาวบ่วะ บักหลาเนี่ย พุ้นน่ะ ผู้นี้นั่งกินน้ำแข็งเสยพี่น้อง นั่งกินน้ำแข็งเสย เพื่อไม่ให้ไปกับเสียเวลา พาหมาออกมาขี้มาเยี่ยวกับถ่ายคลิปไปนำพี่น้อง มันเป็นงานของเราเนาะ งานของเราแม่นบ่ล่ะ